ตัวนั้นเป็นบ่ยังตัวนั้นน่ะกินหลายคือยัง
ครับ
อยู่
สอง สี่ หก เจ็ดตัวตัวนี้
เจ็ดตัวตัวนั้นแปดตัวนี้สิบสอง
โอ้ ตัวนี้มัน มันตายบ่ครับ
บ่มันได้เท่านี้
อืม
เจ็ดตัว
แม่สาว
แม่นี่นี่ลูกแม่นี่นี่
โอ้ ลูกแม่นี่บ่ครับ
อืม
ตัวนี้นี่
อืม
อืม
หนูตัวนั้นของเจ้าต้องไปเบิ่งมันหยัง
วาง คอกใหญ่บ่ครับ
ตัวนั้นแปดโตแม่นของเจ้าสมให้
ตัวนี้รอบ รอบก่อนมัน มันได้จักตัวได้
มันได้พอโต
โอ้ ตัวนี้
มันมามีบอกว่ามันแทงแล้วนะมันแทงนั่น
อืมมันแท้ง
มันไหลออกมาน้ำไหลมันท่วมมันหอนๆน่ะ
บัดนี้ บัดนี้มันได้ ได้สิบสองเนาะครับ
สิบสอง หนึ่งสิบสี่มันย่างสิบสองตัวมันก็งามขึ้นมาเนาะโอ้ยมันยังคือไรละกันมันตุนฮึมันแพ้อีหยังวะฮึ
แพ้ปูนบ่ครับอันนี้
จักตะกี้บ่เป็นไดปูนตัวนี้มันโดนอะไรปูนตัวนี้
อิหยังเฮ็ดมัน
บ่นอกัดมันเนาะน่ะ
แดงเป็นปื้น
อืมที่หยังเนาะเป็นเนาะ
แพ้ยุงอยู่บ่ครับ
ยุงกัดมัน
ยุงกัดมันนะ
ยุงยังไม่ว่าเนาะยุงคิดว่าเอายามาทาบ่
แม่นครับแพ้ยุง ยาม่วงครับฉีด
ยาหมอมาฉีดยาหมอสิมีบ่แบบเวลาเขาขายอยู่ไสล่ะมัน
แม่นครับ วุฒิไกรก็มีครับ
แบบฉีดมันบ่
มัน มันเป็นขวดเดะแม่ แต่ว่าเราเอามาใส่ป๊อกกี้เอา
โอ้เรื่องอีหัวอาหารนำอีนางมันบ่แพง
ทิงเจอก็ได้
หัวอาหารบ่แพงหัวอาหารมันถูกดี
แต่ว่าส่วนมากสิใช้
ยาเขียวยาม่วงแล้วแม่ซื้อมาอยู่มันนั่งขวดน้อยๆหนึ่ง
ยาม่วง แม่น เราเอาใส่สำลีเช็ดออกก็ได้ ยาม่วงกับทิงเจอก็ได้
อืมมันเป็นตัวเดียวเลยนี่มันคือบ่เป็น
มันเป็นบางตัวเดะครับ บางตัวแพ้บ่แพ้นะแพ้
บ่ โอ
เขาเอิ้นว่าแพ้น้ำลายยุงนะครับ
้ พอเพิ่นก็ก็คือก็ปวดไปเมื่อคืนเพิ่นก็ยามมื้อเช้าบ่ค่อยนอนมันก็เลยถอดออก
อืม ครับ
ถอดใส่ยามมื้อคืน
อี แม่เฒ่า
อีเฒ่าลูกสี่เด้อดิ
รอบนี้หมานอยู่
เพิ่นแปดโต
โอ้ ผมคือกันล่ะ ยากเด้อครับ คันหมูเราขุนเองมันก็ยาก
น้อยหมูพันมันหลายมันเปลืองอยู่คนละสองร้อยบ่ฮู้มีตัวมันสิมีแต่ขายงัวเบิดบอกเขามาเบิ่งแหน่
งัวบ่ครับ
เออถ้าให้แม่หกหมื่นสี่ตัวแม่ก็บ่เอา
เท่าใดเกาะครับนี่
สี่ตัวหกหมื่น
สี่ตัวหกหมื่น
พอมันมาสิขายไปบ้าง <coughs> ไปเบิ่งมือล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งหมูก่อน
บอกเขามาเบิ่งเด้อเขาสิเอาไปใหม่ซื่อๆล่ะมันคือผสมบ่ติดต้นอันหมู่บอกว่าให้อันนี้ก็มันก็ล่ะบ่ลูกมันแน่เขาว่าเพราะว่ามันมีลูก
ล้างมดลูกบ่ครับ
ลูกสี่แล้วก็มีลูกสองเอาลูกเดียวนี่
โอ้ มดลูกมันบ่ดีบ่แม่
เขาว่ามันก็บ่ฮู้คือกันเขาว่ามันบ่ติดอะต้องล้างมดลูกมันเขาว่าติดอยู่บัดนี้
แม่นครับ อู้ นี่กำลังงาม
นี่แปดโต
แปดตัว
แม่เหล่าเอออยู่ลูกอยู่
ลูกลูกแม่ใดครับนี่
ลูกอี
แม่ที่ผม อั่นว่าหั้นบ่
แม่เขาแม่ของนุ่นนั่น
โอ้
แม่แม่นั่นของเจ้ามันไหนโอ้มันสมกันของเจ้ามันไหนเมื่อร่วมกันมันก็ขายไปได้สุด
ของ ของแม่ใหญ่แหนด
มันได้สิบสองตัว
กำลังได้ประมาณห้าสิบกิโลเนาะแม่
แม่แม่แม่กินหัวอาหารเบอร์เบอร์สองกำลังจะสอบละหนึ่ง
มันใช้
สองสามบ่ได้สี่สอบละนี่
ยี่ห้อนี้เนาะ
คิวที่สอง
โอ้นี่เพิ่นใช้อาหารยี่ห้อนี้เนาะ
แม่นบ่ เพิ่นเอามาส่ง
คิวฟีด อยู่ช่องเมฆบ่ครับแม่
แม่นมาส่งสั่งเอาไม่ไม่ได้มันยังไม่เบอร์มันอยู่
อืมกำลังงามเนาะ
<coughs> มียุ่งกันมียาอะไรท่ามันเปิดมันเป็นตุ่ม
โอ้บ่ บ่ปานใดดอกครับ ถ้ามัน เราได้กาง โอ้มันมี
สร้างก็บ่อยู่ให้พ่อตอกมาอยู่
มีทางเข้า
<coughs>
นี่ครับมุ้งมุ้งมันมี
ใส่พ่อเฮ็ดให้ใหม่อยู่จะบอกว่าขึ้นตอกมาอยู่มาอยู่
กำลังงาม
ก็ไต่ไฟให้อยู่
นี่ก็สิออก
เสียยาพยาก็ให้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็เดือน พฤศจิกา ธันวา มกรา
อืม
มกรา
มันเนี่ยเบิ่งแต่หางตามันเสืองมึง
สิออกช่วงมกราเนาะครับ
เนี่ยเนี่ย
แปดตัว ตอนนี้ก็หกสิบบาท
<coughs>
ผมจับมื้อนั้นก็หกสิบบาทนะครับ
อืม
ประมาณ แล้วแต่ลางบางเถ้าแก่ก็หกสองนะครับเดี๋ยวนี้
บ่ สิตามมาหัวหารเพิ่น
เดี๋ยวไปเบิ่งงัว
เสียยาถ่ายหมื่นพ่อก็จะได้เจ็ดหมื่น
โอ
มันก็เลยว่าคือบ่ขอขึ้นจากสองพันสามพันหันมันก็เลยว่านะตุน
้ บางแม่มันก็มีปัญหาบ่ครับ
แม่นมีปัญหามันมันบ่ติดสมหลายแต่อีนี่บ่ฮู้มันขึ้นอยู่นี่สมแล้ว
คันมดลูกบ่ดีต้องล้างก่อนนะครับแม่
ล้างมันลูกเขาว่าจะเอาไปเลี้ยงแต่มันก็รู้ว่างามอยู่
โอ้ สี่แม่
สองบ่แม่นตัวเถิกคู่
สี่ตัว ไสครับ
แม่สองลูกเต้ามันนั่นนี่ตัวเถิกสองลูก้มันนั่น
โอ อยู่กลางนั่นเถิกบ่ครับ
เถิกเบิด
ลูก
สมเท่าอันนี้ล่ะ นี่ก็ให้หกหมื่นพ่อค้าพ่อก็บ่ขาย
อืม
นะ
แม่อยากได้ พ่อเลาอยากได้เจ็ด
ได้เจ็ดมันก็ลดให้อีกอยู่ได้จักหกหมื่นสามก็เอานะพ่อเนาะก็เลยว่าเพิ่น หกหมื่นสามหกหมื่นนี่ล่ะเดี๋ยวหกหมื่นสี่ว่า แล้วมันมาลูกมันมันน่ะลูกมันมันมันไม่หมันดอกเขาว่าต้องล้างมดลูกมันก็ติดเขาว่า
ครับ มดลูกมันบ่ดีครับ
เขาว่าล้างจัก ตะกี้มันหกร้อยเดียวมึงฮู้เขาว่า แม่แต่ว่าพ่อเพิ่นเมื่อยแล้วเลาเฒ่าเลาบ่อยากเกี่ยวหญ้าเลาขี้คร้าน
มันก็ธรรมดาแหล้วครับผู้เฒ่าเบิ่ง
เลาเมื่อยมื้อเลาก็จ่มเลาไข้ดู
แล้วก็มากรีดยางพร้อมเนาะ
เลาก็เมื่อยกรีดยางสองเฒ่าก็มีก็มาเข้าคอกหมูอยู่ก็เลยเมื่อย
หมูก็บักหลายแม่หนึ่ง
อืมมันก็เลยแม่เมื่อยเลาเมื่อย
โอ้ เพิ่นนี่ลูก ลูกนี่บ่ครับ
แม่น
เพิ่นนั่นลูกนั่น
ตัวนี้ลูกนี่ แต่บ่ค่อยสนข้าวแล้ว
ผสมจริงทั้งเบิดบ่ครับ
ฮะ
ผสมจริงทั้งเบิดบ่ มันผสม
ผสมโต
อืม
นำอันนั้นนั่นห้าเทื่อแล้ว
หมอ หมอ อั่น คอแลนนี่บ่ครับ
ผสมน้ำมันอันนั้นนี่นี่มัน
ทางเมือคอแลน อั่น ทางเมือปะแขมบ่
แม่นสมน้ำมันนั่นล่ะเทื่อละเจ็ดร้อยนั่น
อือฮึ
บ่ติดตัวมันจะค่อยขึ้นแม่นบ่
อืม สี่ตัว